สวัสดี macau EP 4 วันสุดท้ายแล้วจ้า เริ่มวันใหม่ด้วยการเปิดดูทีวีมาเก๊าซะหน่อยว่าบ้านเขามีอะไรให้ดูกันบ้าง และนี่ก็คือการฆ่าเวลาของเรา เพราะว่าตอนนี้ฝนตกอีกแล้วจ้า ตกมันตั้งแต่เช้าเลย และดูเหมือนว่ามันจะไม่หยุดง่ายๆ งั้นเราออกเดินทางละ แต่ก่อนไปขอโชว์บรรยากาศรอบๆห้องพักอีกสักที เขาให้ผ้าเช็ดตัวเยอะมาก มาทำความสะอาดทุกวันเลย ประทับจุ๋ย bye และเมื่อ check out เราก็ได้เงินค่ามัดจำโรงแรม 500 บาทคืนมาแล้วรวยแล้วเว้ย โรงแรมนี้ทำเลดีออกได้หลายทิศทางมากๆ แต่ไม่ว่าทิศทางไหนก็จะต้องเต็มไปด้วย street art สีสันสดใสน่ารักเต็มไปหมด ณ ป้ายรถเมล์เขาก็จะมีป้ายหมุนๆที่จะบอกว่ารถเมล์แต่ละสายเนี่ยไปที่ไหนกันบ้าง เราก็เลือกขึ้นสายที่ชอบที่ชอบได้เลย เราก็แวะมาฝากกระเป๋าที่สนามบินกันก่อนอยู่ที่ชั้น 2 ผู้โดยสารขาออกนะจ๊ะ อัตราค่าบริการก็คือ 80 ปาตากามาเก๊าต่อ 1 วัน แล้วเราก็ลองไปใช้บริการรถไฟฟ้ามาเก๊าซะหน่อยสิ เขาเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่ปี 2562 นี่เอง ตอนนี้ก็คือสร้างเสร็จไปสายเดียวนะจ๊ะ 11 สถานีน่ารักกรุบกริบ ในการขึ้นรถไฟฟ้าเราก็สามารถไปแลกเหรียญที่ตู้ได้อัตราค่าบริการอยู่ประมาณ 6-10 ปาตากามาเก๊า แต่สำหรับเรานั้นเรามีมาเก๊าพาสแตะเข้าไปเลยจ้าสวยๆ เราก็เริ่มต้นจากสถานีแอร์พอร์ตเพื่อมุ่งหน้าไปยังโซนไทปารถมาแล้ว เขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 14 นาทีนะ ข้างในรถก็คือแอร์เย็นมาก แล้วก็เป็นส่วนตัวมากๆจ้า ถึงแล้วจ้าสถานีไปก๊อก ขอบคุณที่ใช้บริการไบรและนี่ก็คือวิวตึกย่านไทปา ชอบมาก เราก็เดินมาตามทางออกเอ เมื่อลงมาถึงเราก็จะเจอกับศาลาอเนกประสงค์นั้นแปลว่าเรามาถึงไทปาแล้วจ้า เดินเข้ามาสุดซอยก็จะเจอกับวัดและก็ธูป signature พอเลี้ยวเข้ามาเราก็จะได้เจอกับตึก colonial สีฟ้าพาสเทลอยู่ทางซ้ายมือนะจ๊ะ มันก็คือพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ แต่ตอนนี้มันเช้าเกินไปเขาก็เลยยังไม่เปิด มองไปสองข้างทาง ก็จะเจอกับตึกสีพาสเทลน่ารักเหมือนสีลูกกวาดเลยอะดูดิ น่ารักเนอะ เดินต่อไปเรื่อยๆ เราก็มาเจอกับ street art รูปแรก ไหนขอชักภาพหน่อยนะ สวัสดีแมวกวัก สวัสดีโมนาลิซา ตรงนั้นมีร้านของเล่นหนึ่งร้าน เราเข้าไปดูบรรยากาศกันหน่อยดีกว่า บรรยากาศข้างในก็คือเต็มไปด้วยตู้สุ่มต่างๆ มากมาย แล้วก็มีกาชาปองเยอะมาก ของเล่นเยอะมากล่อตาล่อใจสุดๆไปเลยอะหมีบราวน์ก็มานะจ๊ะ และเมื่อเราเดินมาเจอตึกที่มีขวดซอสหยดอยู่นั้น แปลว่าเรามาถึงใจกลางของโซนไทปาละจ้า และนี่ก็คือ street art signature ที่ใครมาไทปาก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะ สีสันเขาก็คือจัดจ้านมาก ชอบมาก และนี่ก็คือร้านหมูทอดที่คิวยาวตั้งแต่เช้าเลยอะเดินต่อไปไม่ไกล ทางขวามือเราก็จะได้พบกับศาลาประชาคม ส่วนทางซ้ายมือก็จะมีร้านขายของฝากต่างๆ มากมาย อุ๊ย ร้านนี้ street art ดูสดใสน่ารัก และตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ไทปา Food Street เมื่อร้านเปิดก็คือคนยาวมากจ้า ดูดีดูดี ตามท้องเรื่องเนี่ยถนนเส้นนี้จะต้องแออัดไปด้วยผู้คน เพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยร้านอาหารต่างๆสองข้างทางมากมาย แต่ด้วยความที่เรามาเช้ามากตอนนี้ก็เลยยังไม่มีอะไรเปิดเลย เรามารีวิวถนนที่ยังไม่เปิดกันดีกว่านะจ๊ะหน้าตามันเป็นแบบนี้ละจ้าเป็นการรีวิวที่ไม่เหมือนใคร นี่ก็คือร้านโจ๊กปูนะพอ 11 โมงปั๊บคนเพียบเลย และเมื่อเดินมาจนสุดซอย ก็จะเจอกับ street art อันใหญ่เบิ้มบนผนังของร้านขายของฝาก ย่านนี้สีสันเขาจัดจ้านดีจริง ๆ เลย เราว่าอีกหนึ่ง signature ของ macau เนี่ยก็คือตู้ไฟของเขานี่แหละ ที่จะมีการ paint เป็นรูปการ์ตูนต่างๆ เห็นผนังตรงไหนว่างไม่ได้ ไปต้องวาดรูประบายสีกันไปหมด แล้วระหว่างที่ร้านรวงต่างๆ ยังไม่เปิดเนี่ย เราก็มาเดินฆ่าเวลากันที่ถนนคาลคาดาโดควอร์เทลอะไรประมาณนี้แหละนะ นอกจากตึกย่านนี้จะสีสันสดใสแล้วอะสังเกตว่าสีสันเขาจะไม่ซ้ำกันด้วยนะ เราว่าเขาต้องมีการคุยกันแน่ๆเลยว่าแกห้ามมาใช้สีซ้ำกับฉันนะเดี๋ยวมันจะไม่สวยงาม และอย่างที่บอกว่าผนังตรงไหนว่างไม่ได้ต้องวาดรูปจ้ะ เห็นไหม street art มาเต็มโบสถ์เซนต์พอลก็มาจ้าน่ารัก และตรงนั้นก็คือตู้ไฟฮัลโหล macau ที่เปรียบประหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศ ถ้าใครมา macau แล้วไม่ได้มาถ่ายรูปเช็คอินตรงเนี้ยก็ถือว่ามาไม่ถึง macau เลยนะจ๊ะ มีความ paint โดยรอบทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เอาล่ะ อีฉันสบายใจละ ไปต่อได้ พอเราเดินขึ้นเนินมานะ ก็จะพบว่าด้านหลังของร้านกาแฟร้านเนี้ยโคตรน่ารักเลยอะดูสีสันเขาสิน่ารัก cute ๆตัวการ์ตูนก็น่ารัก มีความสุข มีความสดใส เอ้ยแก้วแก้วแก้วจะหล่นลงหัวฉันแล้ว เดินต่อไปก็จะเจอกับแพนด้าแม่ลูกอ่อนที่กำลังซักผ้าอยู่ ส่วนตึกสีเขียวโคโลเนียลนี้ เขาก็บอกว่ามันจะเป็น hall ที่ใช้ในการจัดแสดงคอนเสิร์ตหรือว่าจัดอีเวนต์ต่างๆ ไม่มีอะไรทำก็เดินถ่ายรูปไปก่อนละกัน ตรงนั้นมีรถจอดอยู่ จิตใจทำด้วยอะไรมาจอดตรงนี้ ดีนะ ฉันถ่ายเสร็จแล้ว และอีกจุดหนึ่งที่เราต้องแวะมาให้ได้นั่นก็คือ บันไดแมว เห็นแมวไหมเห็นแมวไหมมีแมวอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว เราก็มีตรงนี้อีกหนึ่งตัว เราก็โคเป็นคนอ่อนโยนรักสัตว์แล้วหนึ่ง แมวก็ชักจะดูเริ่มเลือนลางแล้วนะ รีบมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะ เดินขึ้นมาอย่างงงๆ ก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าโบสถ์สีเหลืองอ๋อย ตรงนั้นมีคนขอแต่งงานกันด้วยอ่ะ น่ารักน่าเอ็นดู ไหนขอดูแหวนแต่งงานหน่อยสิ หัวแหวนหายไปไหน สวัสดีเจ้าตัวกับปะสีเขียว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นมาสคอตของแถวนี้หรือเปล่า แต่ดูไปดูมาก็คิดว่าน่าจะใช่ดูสิกับปะเรียงรายเต็มไปหมดเลย มองไปตรงนั้นก็จะเจอกับสวนสีเขียวที่มีbackground เป็นตึกอันเจริญแล้วของย่านโคไทย contrast กันเบาๆ มีเรือบุพเพสันนิวาสด้วยนะ สำหรับมุมนี้นะก็จะเป็นอาคารโบราณสีเขียวพาสเทลเรียงรายกันอยู่ 5 หลัง ให้เราได้เดินถ่ายรูปกันจุกๆไปเลย ถึงเวลาอาหาร วันนี้เรามาที่ร้านเซกิคาเฟ่คนเต็มเลย และเมื่อเราสั่งอาหารเป็นภาษาอังกฤษพร้อมเอารูปประกอบให้ดู คุณป้าเคาน์เตอร์ก็หนีเราไป
ไปนะ
รออยู่สักพักก็มีน้องผู้ชายมารับออเดอร์แล้วก็ให้คิวเรามาเป็นคิวที่ 50 แต่ประเด็นก็คือเขาเรียกคิวเป็นภาษาจีน
ฉันฟังไม่ออก
เราก็เลยไปชะโงกดูคิวข้างหน้าว่าเป็นคิวที่ 47 หลังจากนั้นเราก็นับถอยหลัง จนในที่สุดก็ถึงคิวของเราแล้วได้กินแล้วโว้ย เราไปกินกันที่ศาลาประชาคมตรงนั้นดีกว่า และนี่ก็คือขนมปังหมูทอดหน้าตาไม่เห็นตรงกับที่เราสั่งเลย แต่เอาเถอะกินเข้าไป อร่อยดีเหมือนกันนะ กินจนไม่มีอะไรจะกินแล้วอะ ฝนก็ยังไม่หยุดเลย เราก็เลย plan ไปหลบฝนที่เวเนเชียนดีกว่า เขาบอกว่าเดินไปแค่ 750 เมตรเองอะแต่เผอิญว่าไม่ได้เดินเลยอะมีบันไดเลื่อนยาวไปยาวไปจนถึงเวเนเชียนเลยอะโคตรดี เปียกก็ไม่เปียก เมื่อยก็ไม่เมื่อย สังเกตว่าที่นี่เขาโคตรอำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวเลย แต่ฝนเนี่ยจะตกหนักไปไหน อีกแป๊บหนึ่งฉันจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ ด้านหลังของ The Venetian ก็จะมีที่จอดรถบัสมากมาย พอเข้ามาด้านในก็จะพบกับความหรูหราราวกับอยู่เวนิสก็ไม่ปาน มีโชว์บิวอารมณ์ไปอีก ให้เราคิดว่าตอนนี้เราอยู่ที่ยุโรปจริงๆนะเนี่ย แอบไป survey คาสิโนเขาดูหน่อยสิ อ๋อ หน้าตามันเป็นแบบนี้นี่เอง เขาไม่ให้ถ่ายรูปด้านในได้แค่นี้แล้วนะ ฉันประทับใจในความพยายามเวนิสของเขามาก ก็คือร้านสองข้างทางเนี่ยนะ ก็จะเป็นตึกสไตล์อิตาลี ฝาเทียมก็มา โคมไฟมันก็ใช่ แถมยังมีการขุดคลองกันกลางห้างไปเลยจ้า พร้อมสะพานให้ด้วยนะ หรูหราสุดๆไปเลย มีคลองแล้วมันก็ต้องมีเรือสิ ไหนเดินไปดูใกล้ๆสิ นั่น เรือมาแล้ว2ลำเลยทีเดียว มีการลอดใต้สะพานแต่งตัวโคฟเป็นชาวอิตาลีเต็มตัว เอาเข้าไป ไปให้สุด ไปให้สุด นอกจากจะพายเรือหมุนวนไปแล้วเนี่ยนะ ก็ยังมีการร้องเพลงประกอบให้ได้บรรยากาศกันอีกด้วย เดินไปทางไหนก็เวนิส เวนิส macau นี่ดีจริงๆเลย มาแค่ประเทศเดียวแต่เหมือนได้ไปเยือนหลายประเทศมากๆเลยอะเป็นการท่องเที่ยวแบบประหยัดงบมากเลย ใครมีเวลาก็แวะมาเล่นได้นะ ฉันมีความสุข การเดินเล่นในห้างนี่ก็เป็นการผ่านเวลาที่ดีอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะ ห้างเขาก็คือหรูหราหมาเห่ามาก มาแอบส่องดูก็เหมือนฝนจะเริ่มซาซาแล้วนะ งั้นเราไปต่อกันดีกว่า แล้วเราก็นั่งรถบัสวาร์ปมาที่ Fisherman Wharf สำหรับตรงนี้นะ เขาก็จะมีการจำลองเป็นประเทศอะไรวะ มีโคลอสเซียม เป็นกรุงโรมเหรอ แต่ว่าตรงฝั่งนั้นมันก็ดูเหมือนอียิปต์เหมือนกันนะ เอาแหละ ประเทศอะไรไม่รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยเขามีความยิ่งใหญ่อลังการและก็สวยงามมากเลยครับ ถ้าขาใครยังไม่ขาด ก็มาเดินกันให้ขาขาดที่นี่ได้เลยนะ ก็คือที่เขาใหญ่มาก ถ่ายรูปมันมาก <laughs> เดินมองซ้ายมองขวาชื่นชมสถาปัตยกรรมไปเรื่อยๆ พอมาถึงสุดทางก็เอ้า นี่มันทะเลนี่ ก็แง่ละสิ ก็ตรงนี้มันโซนท่าเรือนี่นา และตรงนี้ก็คือโคลอสเซียมจำลองอันยิ่งใหญ่อลังการ ดูเผินๆนี่มันก็คืออยู่เหมือนกันนะ โอเคเลยทีเดียว เข้ารูนู้นออกรูนี้ ซึมซับกับความยิ่งใหญ่อลังการ ฉันประทับใจ macau มากเลยอ่ะ เขาจริงจังมาก เขาเล่นใหญ่มากจริงๆ เดินเดินเล่นๆอยู่ดี เราก็ว้าบมาอยู่ที่โซนท่าเรือ อะไรวะ ก็คือมันจะรวมกี่ประเทศอยู่ในพื้นที่แห่งนี้หรือ ฉันสับสนมากจ้า ถ้าใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยได้มาน่าจะถ่ายรูปกันสนุกเลยทีเดียว เราก็ดูสนุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โผล่มาฝั่งตรงข้าม อ้าว นั่นตึกจีนจ้า ปรับอารมณ์กันไม่ถูกเลยทีเดียว สับสนสับสน เดินอยู่ในโซนยุโรป ก็เจอร้านอาหารจีน ยุโรป จีน ยุโรป จีน โอ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนกันแน่ อ๋อ ที่นี่ก็ macau ไงล่ะ เราไปต่อกันดีกว่า แล้วเราก็วาร์ปมาที่รูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมริมทะเล เขาบอกว่ามาขอพรที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ชีวิตดี มีเงินใช้ ไร้โรคภัย ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
เป็นไงล่ะ ตอนนี้ประเทศไทยก็ไม่เหมือนเดิม ศักดิ์สิทธิ์จริงๆด้วย เสร็จสิ้นภารกิจ เราก็ไปเดินหมุนล่มกันดีกว่า ล่มจงแห้งล่มจงแห้ง สำหรับสนามเด็กเล่นสีสันสดใสอันนี้ก็คือเพิ่งสร้างเสร็จมาไม่นาน สีสันน่าเล่นมาก ระหว่างนี้เราก็มานั่งผึ่งลมตากลมรอจะไปชมพระอาทิตย์ตกที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ตรงนู้นน่ะ วิวริมทะเลนี่มันดีจริงๆอะระหว่างทางที่เราเดินไปพิพิธภัณฑ์ก็มีเสียงเพลงลอยมา มีคนมาร้องเพลงเพราะๆอยู่ริมทะเลแบบเนี้ย บรรยากาศยิ่งดีขึ้นไปอีก acting ดี เขาน่ารักมากเลยอะ และนี่ก็คือต้นไม้รูปหัวจุยน่ารัก เดินอ้อมมาด้านหลังพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ บรรยากาศดีมาก หัวกระเซิงมากเช่นกันจ้ะ อีฉันก็คือมานั่งรอดูแสงเย็น พระอาทิตย์ยังไม่ทันตก แต่ฝนตกซะก่อน ฟ้าจะดำมืดอะไรขนาดนี้ ไปดีกว่า หนทางกลับสู่สนามบินก็ช่างสับสนและยั้วเยี้ย ทริปนี้ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เลยอะ แต่ก็สนุกดีนะ เจอกันใหม่ทริปหน้า บาย